สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จัดเมนูไส้อ่อนค่ะพี่น้องไส้อ่อนถักเปียย่างย่างเหลืองๆหอมๆอู้ยตาแซ่บขนาดเลยจัดมากับแจ่ว
แจ่วขมๆนะครับมื้อนี้แจ่วบีขมๆอืม
มื้อนี้แจ่วขม ได้มะเขือมะแตงมากินกับเอ้า
อืม ฝีมือบ่าวกำครับขมๆมาครับมา
มาค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เลยใส่ <laughs>
กินด้วยกัน อืม
เออ เอากรรไกรมาตัด
โอ้ขอบคุณครับแต่น้อยตักให้ อื้อฮือใส่ขอดดีขนาดครับมามาครับมาเอาเลยนะครับนะ
เพิ่นถักเปียแบบ แบบงามๆเลย เป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
อือฮึ
ลอง เอามา จุ อืม ต้มบ่เปื่อยปานใด
อืม
ต้มแล้วก็เอามาย่าง อือฮึ
ให้เขาประกาศหินสุดยอดเลย
อืม อืม อืม
อืม
ยังเหนียวอยู่ <laughs> อืม แต่ข้างในเนาะข้างในไส้มันมีอัน แซ่บอยู่ล่ะ
ไปเก็บผัก เพราะว่า ผักกาดบ่หินแห้งบ่แม่บ่บ่หินแล้วว่าอ้าวหินอยู่แล้ว <laughs> ตัวนี้มันบ่หินแล้วว่า โอ้ <laughs> มากินเบิ่งโอ้หินตัวนี้
อืม
แม่ยายครับ อยู่สวน
ว่ามันต้มเปื่อยคัก <laughs> ปานยังบ่คักหรือว่าเราต้มแล้วเราเอาไปย่างเอามาย่าง
อืม
เอามาย่างแล้วมันก็เลยเหนียวบ่
มันสิเหนียวเดะ เราบ่ต้มเรามากินแล้ว
เหนียวๆแนวนี้รอดบ่น้อ
ครับทุกคน
<laughs> แซ่บคือเก่า
มองสดเจ้า
อืม นี่ ตัดออกไปก่อน
เบิ่งพระเจ้าทัก
เอาตูดทางนี้เด้อ <laughs> เดี๋ยวสิตัดให้ เห็นเพิ่นกินเป็นตาเปื่อยอันนั้นดี แต่ว่าเจ้าของต้มบ่เปื่อย ต้มก่อนจั่งเอามาย่าง ย่างเหลืองเหลืองหอมหอม แต่ว่ากลิ่นหอมเป็นตาแซ่บ มากินก็แซ่บอยู่พี่น้อง มันตัวนี้ตัวนี้คนละอันเนี่ย ตัวนี้บ่ได้มีอันนั้นข้างใน
โอ้บริหารกรรมนะครับมัน
ลองมึงดูจัง อืม ลมแห้ง
แห้งกว่าคุมื้อเลยมื้อ มันแห้งมันบ่ลม
ทักไว้อย่างเดียว อืม
หนัง ขาวๆเลยนี่
แม่นอยู่ไกลอยู่ มันยังเหนียวอยู่หน่อยหนึ่ง แต่ว่าแต่ว่ามันแซ่บไง แซ่บอยู่กินกับแจ่วขมๆเนี่ย เข้ากัน โอ้โหสุดๆแจ่วเลยบ่ อืม
เขาเจ้าทักดีเนาะ <laughs> มันบ่ได้ทักเองฮะเขาเจ้าทักให้
อืม ถักเปียอย่างงามเลย แต่ว่าหากต้มบ่โดน <laughs> ข้างในไส้คือกันกับไข่อยู่นี่
แม่น
มันแซ่บ
อืม แจ่วบ่คมบ่ <laughs> มันหยาบ
นี่บ่เบิดเอาไปต้มใหม่
<laughs> โอ้ยมันเผ็ดเผ็ดอยู่ตัวนี้
ทางใต้นี่อันนี้ไส้ข้างในนี่มันจะหลายกว่า มันมีสองแบบ อืม
ก็ใส่เก็บมากินก่อน ผมผมผมใส่กัน
ถ้าแม่นว่าต้มเปื่อยกว่านี้
ครับ
แซ่บพี่น้อง พอดีกิน
มันหนาวไหม
<laughs> หัวน้ำไหม <laughs> หนาว
งวนนี่เลือกได้ครับงวน ให้เรื่องกัน
ทางนี้พอเลยบาดนี้
ว่า
แม่น
เดี๋ยวเอาอยู่กัน กำลังแสบ กำลังบริหารกามดีครับ
แซ่บแซ่บอยู่
อืมผักใส่
เพราะว่าข้างในไส้มันสิหยำเป็นผุยๆ กินกับแจ่วขมขม
มันเลย
แซ่บเดะ
มัน
ผิดแต่อย่างเดียว มันหยาบไปจักหน่อย <laughs> ไปแก้มือใหม่บ่ <laughs>
อืมครับ
มื้อนี้เลยบ่เบิดจ้อย ว่าย่างสีเหลืองเหลืองหอมหอมคือจั่ง จั่งเป็นตาผ่อยดีอยู่
โอ้พอไหมน้อง
แต่ว่าต้ม ก็ว่าแม่นโดนเติบอยู่ มันต้องใช้เวลาโดนกว่านี้อีกบ่
เอาตัวแม่ง
เอากระดาษทิชชู่มาแหน่ มัน ติดแก้ม เออ ออกแล้ว <laughs>
อืม
บ่เบิดเลยเนาะมื้อนี้ไส้
บ่เบิดครับมื้อนี้
ไส้อ่อนถักเปียย่าง เหลืองเหลืองหอมหอมกับแจ่วขมขม
โอ้ รสชาติแน่นอนครับมื้อนี้มันก็สิเป็นออกเป็นมันๆนะครับใส่กับแจ่ว
รสชาติของมันนี่ก็คือ คือแซ่บอยู่ ข้าง ไส้ข้างในมันมีมัน มันมัน แต่ว่ามื้อนี้มันหยาบไปแหน่จักหน่อย เอ้า
อะมา
มื้อนี้กระแตน้อยก็ โอ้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  บ่วงขอโทษขออภัยหลายหลายค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
กับบ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ